คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางเพื่อนำเสนอคลิปวิดีโอเพื่อให้ท่านผู้ชมได้รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับเนื้อหาชุดตัวเลขเกิดจากหลักการการเก็บสถิติการคำนวณและการค่าคะเนาตามความน่าจะเป็นเท่านั้นใช้อย่างรู้ล่วงหน้าไม่ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนานที่ผิดกฎหมายทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับช่องหวยเด็ด101สวัสดีครับ คลิปนี้เรามาดูแนวทางตัวล่าหุ้นหุ้นไทยประจำวันศุกร์ที่7กุมภาพันธ์2568กันนะครับแนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับท่านใดที่เห็นชุดตัวเลขแล้วชอบค่อยต่างครับถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านไปก่อนนะครับแอดฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องด้วยนะครับพร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดการรับชมในคลิปถัดไปครับตัวล่าทั้งวันเจอหยุดวันนี้แอดให้ล่าไปที่7นะครับชุดเจาะวันนี้ครับจัดไป 71, 72, 75ล่าเม็ดเดียวเน้นเน้นจัดไปที่72ครับวันนี้ช่องหวยเด็ด101ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับ